กลับเข้าสู่ช่วงพิเศษของรายการค่ะ จะมาวางแผนเรื่องของการลดหย่อนภาษีกันนะคะ ในช่วงพิเศษของเรา Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ ช่วงนี้สำหรับนักลงทุนนะคะ และผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ เพื่อที่จะ วางแผนในการลดหย่อนภาษีเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ ดังนั้นค่ะเราจะสามารถหากองทุนมาช่วยแบ่งเบาภาระภาษีได้อย่างไรกันบ้างนะคะ ไปพูดคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคผู้อำนวยการฝ่ายค้าตราสารการเงินบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณปิ๊กคะถ้าหากว่าพูดถึงในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะวางแผนการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SSF กับ RMF นะคะ มีธีมอะไรที่น่าสนใจแนะนำฝากกันบ้างคะ
ครับก็ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับทั้ง SSF และ RMF นะครับเป็นอะไรที่เราต้องลงทุนระยะยาวนะครับคุณแพนก็
ค่ะ
อยากจะให้ท่านนักลงทุนเนี่ยมองการลงทุนก้อนนี้เนี่ยหนึ่งละต้องเป็นเงินเย็นที่เราทุนเนี่ยกระจายพอร์ตการลงทุนนะครับเพราะว่าเราต้องถือ ทั้ง SSF และ RMF ก็ควรจะเลือกที่เหมาะสมระดับความเสี่ยงกับเราถ้าเป็น RMF นะครับก็อยากจะให้กระจายไปในลักษณะลงทุนหลากหลายนะครับทั่วโลกเลยนะครับก็จะมีกองทุนของบัวหลวงหุ้น global นะครับเพื่อการเลี้ยงชีพอันนี้เนี่ย ผลงานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็กระจายหลากหลายทั้งประเทศนะครับแล้วก็ sector แล้วก็ประเภทหุ้นด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะถืออย่างระยะยาวได้อย่างค่อนข้างสบายใจนะครับโดยกองทุนตัวนี้เนี่ย มีการคัดสรรเลือกกองทุนเลือกหุ้นนะครับที่มีลักษณะค่อนข้างปลอดภัยหน่อยนะครับเน้นหุ้นคุณภาพสูง มีรายได้มีกำไรอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะครับเพราะงั้นเนี่ย ผมคิดว่าไอ้กองนี้ก็เป็นในลักษณะที่เราอยากจะแนะนำท่านนักลงทุนนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนที่อาจจะเคยเพิ่งเริ่มนะครับแล้วก็ต้องมีช่วงระยะเวลาการลงทุนที่ค่อนข้างยาวนะครับถ้าลงทุนใน sector ใด sector หนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยในระยะสั้นๆนะครับ2ปี3ปีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะเกิดประเทศนั้นดีประเทศนู้นไม่ดีนะครับแต่ผสมปนเปไปแล้วเนี่ยถ้าเรากระจายลงทุนได้อย่างเหมาะสมลงตัวเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราถือได้ในระยะยาวนะครับซึ่ง B Global RMF อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกองหนึ่งนะครับที่เรา อยากจะแนะนำเอาเป็นในลักษณะเป็น core port ของนักลงทุนเลยก็ได้นะครับก็คือว่าสัดส่วนสัก100บาทที่เราจะลงกองลดหย่อนภาษีเนี่ยก็ตรงนี้ไปสัก 50-60% และส่วนอื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็ลองมานั่งหาลงทุนกองประเภทต่างๆเพื่อเพิ่มผลตอบแทนได้นะครับส่วน SSF นะครับก็จะมี กองที่มีในลักษณะการกระจายเหมือนกันนะครับแต่ SSF อันที่เราจะแนะนำอันนี้เนี่ยเป็นในลักษณะ ทำเป็นซีรีส์นะฮะก็คือว่ามี หลายระดับความเสี่ยงให้ท่านนักลงทุนเลือกลงทุนได้นะครับก็จะเป็นของบลจ. BCAP นะครับก็จะเป็น Global Wealth ก็คือ กระจายทั่วโลกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมี2สินทรัพย์หลักๆอยู่ในพอร์ตก็คือสินทรัพย์มั่นคงปลอดภัยอย่างตราสารหนี้นะครับแล้วก็สินทรัพย์ที่สร้างความเติบโตก็จะเป็นตราสารทุนเป็นหลักนะครับ ซึ่งซีรีส์ของ SSF ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกแต่ 10 25 50 75 และ 90 นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวเลขที่นำตรงนี้ก็คือว่าสินทรัพย์เสี่ยงที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยจะไม่เกินนะครับถ้า10 ก็ไม่เกิน 10% นะครับ90 ก็จะไม่เกิน 90 เพราะงั้นตัวเลขน้อยๆเนี่ยก็จะเสี่ยงต่ำกว่านะครับก็จะทำให้ท่านผู้ลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเลือกกองทุนนะครับตรงกับระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้เพราะเราต้องถือระยะยาวนะครับในตัว
ค่ะ
SSF เนี่ยก็ถึงกับ10 ปีทีเดียวนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าลงทุนไปแล้ว
ค่ะ
สูงเกินไปความเสี่ยงสูงเกินไปนะครับเราก็ถือแล้วไม่ค่อยสบายใจแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยระยะเวลา ลงทุนถึง10 ปีเนี่ยก็อยากจะให้ท่านอย่างน้อยๆนะครับมีสินทรัพย์เสี่ยงอย่างน้อยๆเลยสัก 50% นะครับก็จะทำให้เราได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าความเสี่ยงและคุ้มค่าระยะเวลาในการรอคอยครับคุณแพนครับ
ค่ะ ค่ะ คุณปิ๊กคะสั้นๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รายงาน BLS Top Fund ต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับลูกค้าที่เป็น ลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับสามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์บัวหลวงนะครับแล้วก็มาสมัครรับข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ตัว BLS Top Fund เราออกเป็น paper รายสัปดาห์นะครับคัดสรรเลือกกองทุนให้ข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนได้อย่างครบถ้วนทีเดียวนะครับคุณแพน
ค่ะ
ส่วนท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้เป็น ลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็ลองมาสมัครออนไลน์ได้ที่ www.bualuang.co.th ครับคุณแพนครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ